สวัสดีครับ วันนี้นะครับที่เห็นพื้นที่โล่งๆอย่างนี้นะฮะไม่ใช่ว่าเราขายรถจนหมดนะครับแต่ว่าเราเนี่ยล้างพื้นที่เพื่อที่จะรอรถที่จะเข้าใหม่กว่า ยี่สิบ คันวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปชมกันว่าแต่ละคันมีรุ่นไหนเข้ามาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับ
ค่ะ คันที่หนึ่งนะคะ เป็น Toyota Yaris New ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E นะคะ เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะ คันนี้คันที่สองนะคะ เป็น Toyota Yaris New ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน ค่ะ คันที่สามนะคะ เป็น Toyota Yaris New ค่ะ หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะ คันที่สี่นะคะ เป็น Toyota Yaris New ค่ะ หนึ่งจุดสอง ตัว E เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ กิโลค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ค่ะ ต่อไปคันที่ห้านะคะ Toyota Vios New ค่ะ หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันหกสิบเจ็ด กิโล ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่หกนะคะ Toyota Altis New เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ ตัว High ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า และเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโล ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ค่ะ ต่อไปคันที่เจ็ดนะคะ Toyota Altis New นะคะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่แปดนะคะ Toyota Vios New หนึ่งจุดห้า ตัว E เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คันที่เก้าค่ะ Toyota Altis New นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบหก ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดพัน ค่ะ ต่อไปคันที่สิบนะคะ Toyota Altis New ค่ะ หนึ่งจุดแปด ตัว E Sport เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่สิบเอ็ดนะคะ Toyota Yaris Ativ ค่ะ หนึ่งจุดสอง ตัว High เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่สิบสองนะคะ Toyota Vios New หนึ่งจุดห้า ตัว E เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสาม หมื่นหกร้อยสี่ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปนะคะ คันที่ สิบสาม ค่ะเอ่อ Lexus สี่หกศูนย์ แอล นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ สิบสี่ นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ตัว V โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ สิบห้า นะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด ตัว V โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท คันที่ สิบหก นะคะ Toyota Sienna หนึ่งจุดห้า ตัว V เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ สิบเจ็ด นะคะ Toyota Vios New หนึ่งจุดห้า ตัว เจ เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ สิบแปด นะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดแปด e-Sport เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ สิบเก้า นะคะ Toyota Camry สองจุดห้า เกียร์ออโต้ค่ะ ปี สองพันสิบหก เอ่อเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ ยี่สิบ นะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดแปด e-Sport เอ็ม ซี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ Toyota New Camry สองจุดห้า ตัว G เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่สิบสี่ กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ต่อไปคันที่ ยี่สิบสอง นะคะ Toyota Altis New หนึ่งจุดหก ตัว G เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นรถที่เข้าใหม่ในวันนี้นะครับที่มีมากกว่า ยี่สิบ คันนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่สนใจจะเข้ามาชมรถตัวจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่โชว์รูม Toyota Sure Summit สาขาบางเมืองอยู่เส้นศรีนครินทร์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ